ไหนไหนไหน
อร่อยของลูกร้านลูก
ชิมหน่อยขอชิมหน่อย
เอาข้าวไหมลูกเอาข้าว
ไหนขอชิม ขอบคุณครับ
อืม
ทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบมะละกอเนี่ยมาจากดาวอังคารหรือยังไงฮะ ถึงได้แพงขนาดนี้อ่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบมันเกินไปไหมคุณหรือว่าเป็นช่วงสงกรานต์ เนี่ยแค่จะโก่งราคาฮะ แบบเนี้ยแล้วว่าโกงกันให้ชัด
เราร้านนี้นะเนาะแม่
ได้ได้ดูร้านสะอาดดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านป้าภัย ไอ แอนด์ ที ยินดีต้อนรับค่ะ นี่เลือกแพรหรือยังคะ
อ๋อยังเลยค่ะ
เลือกได้เลยนะคะ ด้านล่างนี่เลยค่ะ นี่
อ๋อ
ห่วงยางก็มีนะคะ เช่าห่วงยางก็ได้นะคะ
เฮ้ย ค่ะ
อันนี้เมนูค่ะ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอดูหน่อยนะคะ
โอ
อุ้ย้แม่กินอะไรกันดีอ่ะ
เมนูเยอะมากเลยอ่ะ
น่ากินทั้งนั้นเลยลูก
อุ้ย ต้มก็มีทอดก็มี
อุ้ย กินเลยแม่กินเลย
ไหนไหนไหน
อร่อยของลูกร้านลูก
ชิมหน่อยขอชิมหน่อย
เอาข้าวไหมลูกเอาข้าว
ไหนขอชิม ขอบคุณครับ
อืม
ไหนน้องขอชิมครับ
อร่อยมากเลยแม่
จัง
อิ่มจังเลยแม่
คิดเงินครับ
ได้จ้า
โอ้ย ดีจริงๆเลยเนาะพี่
ทั้งหมด สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ใช่เหรอคุณสองพันห้าร้อยห้าสิบเหรอ
คุณ ฉันสั่งแค่ส้มตำจานเดียวเนี่ยนะ ในเมนูอ่ะก็เขียนว่าห้าสิบบาท คิดเงินผิดหรือเปล่าเนี่ย ไปเรียกเจ้าของร้านมาสิ
ไปไปเรียกเจ้าของร้านฉันจะคุยกับเจ้าของร้าน
คิดไม่ผิดหรอกค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบบาท ถูกแล้ว
เอ๊ะนี่ พูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงอ่ะบอกว่าให้ไปเรียกเจ้าของร้านมา โกงราคากันแบบเนี้ย แจ้งตำรวจดีไหมพี่ ให้ตำรวจมาเคลียร์ไปเลย
โอ้
เจ้าของร้านเหรอคะ ฉันเนี่ยแหละเจ้าของร้าน
นี่คุณเจ้าของร้าน ฉันน่ะสั่งส้มตำแค่จานเดียวในเมนูก็เขียนว่าห้าสิบบาท มันจะสองพันห้าร้อยห้าสิบได้ไงแบบเนี้ยมาโกงกันให้ชัด
ถูกแล้วค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบบาท ราคานี้เลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
บ้าไปแล้วเนี่ย
ต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแค่ส้มตำจานเดียวเนี่ยนะสองพันห้าร้อยห้าสิบ โกงกันชัดๆอะ
นี่คุณ มะละกอเนี่ยมาจากดาวอังคารหรือยังไงฮะ ถึงได้แพงขนาดนี้อ่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบมันเกินไปไหมคุณ อ๋อ หรือว่าเป็นช่วงสงกรานต์เลยแค่จะโก่งราคาฮะ แบบเนี้ยแล้วว่าโกงกันให้ชัด
ถูกแล้วราคานี้แหละ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
แม่ เอาโทรศัพท์โทรหาตำรวจเลยบี แกถ่ายคลิปไปเลยนะ
ได้
ถ่ายไว้เลย ถ่ายประจานไปเลยบอกว่าร้านเนี้ยขี้โกงส้มตำอะไรจานละสองพันห้าร้อยห้าสิบ
นี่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 ค่ะนี่ค่ะเนี่ย
ถ่ายเลยจ้า
ชัดๆเลยลูก
ถ่ายคลิปเลย
ชัดๆเลย
จะไลฟ์สดก็ได้นะ คนเขาจะได้รู้ว่าพวกคุณเนี่ยเห็นแก่ตัวแค่ไหน นี่ มานั่งกินร้านฉันเนี่ย มานั่งตั้งนานนะห้าชั่วโมง สั่งส้มตำแค่จานเดียวห้าสิบบาท นี่ ไม่เห็นใจพ่อค้าแม่ขายเขาบ้างเลยเหรอ ช่วงนี้วันหยุดยาว ใครๆเขาก็อยากมาเที่ยวกันทั้งนั้นน่ะ เนี่ยแล้วแพฉันเนี่ยฉันต้องเสียแพไปแพนึงเนี่ยให้พวกคุณนั่งเนี่ย มานั่งกินแบบประหยัดเนี่ย สงกรานต์อ่ะวันหยุดยาวใครก็อยากมาเที่ยวแล้วร้านฉันเนี่ยซบเซามาตั้งนานแล้วนะ เพิ่งจะมีสงกรานต์เนี่ยแหละ ที่จะมีคนเข้ามาเพิ่งขายได้เนี่ย นี่ ไม่คิดจะให้ฉันขายอะไรได้บ้างเลยเหรอ ฉันเห็นนะเนี่ยพวกคุณอะ กับข้าวอะไรก็พกมาอาหารเอ่ยน้ำเอ่ยยันทิชชู่เนี่ย
นี่หนู ถึงแม้ว่าพวกเราจะนั่งนานไปหน่อย คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเก็บค่าที่นั่งนะ ส้มตำจานเดียว สองพันห้าร้อยห้าสิบเนี่ย
มีสิทธิ์ค่ะ ฉันเช่าที่เนี่ย ทำแพ จ้างพนักงานจ่ายค่าน้ำค่าไฟ แล้วพวกคุณเนี่ยมันนั่งกักแพเนี่ยตั้งห้าชั่วโมง สั่งส้มตำแค่จานเดียว นี่ อ่านเมนูด้วยค่ะ ลูกศรนะคะ ลูกศรกลับด้านหลังอ่านด้วยค่ะ
ห้ามลูกค้านำอาหารและเครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามาทานในร้าน หากพบเห็น ปรับชั่วโมงละห้าร้อย
ชัดเจนไหมคะ แนะนำให้คนไทยนะคะ อ่านหนังสือเกินสี่บรรทัดต่อปีนะคะ นั่งห้าชั่วโมงก็ สองพันห้าร้อย ส้มตำหนึ่งจานห้าสิบบาท สองพันห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ จ่ายมา
แม่ เห็นแม่นั่นแหละเป็นไงล่ะ อยากกินแบบถูกๆเสียเงินเยอะกว่าเดิมอีกอ่ะ
กับข้าวของแม่ อร่อย
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะแม่
ปลาดอลลี่ลวกจิ้ม
อุ้ยหมูมะนาวดี
หมูมะนาว แล้วก็มีย่างด้วย
อุ้ยนี่ของโปรดหนู
อุ้ย
อุ้ยมีหลายอย่างเดี๋ยวเราไปกินแบบประหยัดลูก
อุ้ย อุ้ยดีเลยแม่งั้นเราไปที่ร้านอ่ะเราสั่งส้มตำแค่จานเดียวก็พอเนาะจะได้ดูไม่น่าเกลียดเนาะเนาะ
ได้ได้ได้ลูก
เรื่องเครื่องดื่มอ่ะเต็มที่ ไปกันเถอะแม่ไป ค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินนะ เอา ปูปลาร้าครกหนึ่งครับ
ปูปลาร้าครกหนึ่งนะคะ
ครับ
ปูปลาร้า ปูปลาร้าเผ็ดไหมคะ
เอาครบรสเลยครับ
ปูปลาร้าครบรสหนึ่ง ปลาทอดก็มีนะคะ ไส้ย่างก็มีนะคะ ย่างรวมก็มีนะคะ
เดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวสั่งเพิ่มนะครับ
ได้ค่ะ ปูปลาร้าหนึ่งนะคะ
ครับ
เชิญเลือกนั่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวลงไปเสิร์ฟให้ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับ ไม่ไปข้างล่างกันเถอะ
ส้มตำมาแล้วค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับ
สั่งอะไรเพิ่มเรียกได้เลยนะคะ
อุ้ย ได้ครับ
น่ากิน น่ากิน
อุ้ยน่ากินอ่ะ ไปนี่เอาออกมาเร็ว
ไก่ จะบ่นทำไมอะจ่ายจ่ายไปเถอะ รีบจ่ายเลยจะได้รีบกลับ
จริงด้วยพี่
จ่ายไปจ่ายไป
ไม่มีเงินสดอ่ะ
คิว อาร์โค้ดมี มา
โอ้ จ่ายเสร็จแล้ว นี่ก็รออะไรล่ะเก็บของกลับสิ
แม่แก้วแก้วพี่โชค
เก็บให้หมดนะ
โอ้ยอีโอ้ย
ไปสิบีเร็วๆ
แม่ไปเถอะ
แม่ไป ไปส่งมันทางข้อมูลก็ได้วะ
แล้วอย่าไปเอาเปรียบใครเขาแบบนี้อีกล่ะ ใจเข้าใจเราอ่ะ เคยได้ยินไหมคุณ